เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพวกผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้แอดก็จะมาแนะนำแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ที่แอดใช้ลงแรงเป็นประจำเลยนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีการแต่งวิธีการจัดนั้นจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยทุกคน วิธีการแต่งแผนแอดก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะ เป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะเป็นหน้า สาม ตัวนะทุกคนนะ แล้วก็วิธีการจัดทีมแอดก็จะจัดประมาณนี้เลย ก็ใช้เป็นคู่เซนเตอร์ The Destroyer คู่กับ Build Up เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะใช้เป็นตัวรุกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวรับตัวหนึ่งเป็น attacking ตัวหนึ่งแบบนี้แล้วก็เป็น Defensive Fullback ตัวหนึ่งถ้าใครอยากได้เกมรับแน่นๆก็สามารถเอา Defense สองข้างก็ได้นะทุกคน หรือว่าจะเอาเป็น attacking สองข้างเอาไว้เติมเกมรุกมันๆก็ได้นะทุกคนนะ อันนี้ไม่ตายตัวนะ ส่วนกลางรับก็แนะนำให้เป็น Anchorman นะทุกคนนะ ก็ตายตัวอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะ เอาซากาเลียมาเล่นดีกว่าทุกคน เวลาเล่นจนเบื่อแล้วนะ ก็มา ต่อมาก็เป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ บ้างนะ ทั้ง สอง ตัวผมก็จะใช้เป็น Hole Player ทั้ง สอง ตัวเลยนะทุกคนนะ มันก็จะได้เกมรุกมันๆนะทุกคน แล้วก็ ซี เอฟ สอง ตัวผมก็จะใช้เป็น Goal Poacher ทั้ง สอง ข้างเลยนะทุกคนนะ ทั้งลูมินิเก้แล้วก็เอโต้เลย ผมก็จะใช้เป็น Goal Poacher นะ ส่วน เอ เอส ผมก็จะใช้เป็น Hole Player นะทุกคนนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถเอาเป็นพวก Deep Lying Forward มาเล่นได้เลยนะทุกคนนะ แต่ผมอยากได้เอาลูนี่ไปปั่นโค้งๆเล่นๆเฉยๆนะทุกคน ส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะตั้งประมาณนี้เลย Anchoring ให้กับ ซี เอฟ ทั้ง สอง ตัวนะทุกคน แล้วก็ Counter Target ให้กับลูนี่นะ ไม่ต้องให้เขาลงมาเยอะนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย ส่วน Defense สอง ผมก็ก็จะเอาไปดับตัวทีหลังนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้ว มันจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ มาแล้วทุกคนค้นหาเจอแล้วนะ ก็ไปดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนเลยนะ ก็โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคน เป็นทีมสุลต่านเหมือนกันเลยนะ ก็ถือว่าโหดเลยแหละทุกคน ก็วิธีการดับก็ง่ายๆเลยทุกคน ตั้ง deep line ไว้นะ ถ้าเขาเล่นหน้า สาม ตัวนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย ก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าแผน meta ของเรามันจะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน มันอาจจะไม่ meta สำหรับทุกคนนะ แต่อาจจะ meta สำหรับแอดนะที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนเล่นตามนะถือว่ามันเล่นง่ายเลยแหละทุกคนดูจังหวะนี้หูย หมูบินของเราเกือบได้ยิงว่ะทุกคน แล้วจังหวะนี้เปิดมาโอ้โหมีกระตุกเล็กน้อย แต่ก็ยังได้อยู่ทุกคน ดูจังหวะนี้โยฮันครับไหลออกมาที่ตุลาม เราจะเล่นแบบไม่ต้องรีบนะทุกคนนะ หาเจาะช่องไว้เรื่อยๆนะทุกคน แล้วจังหวะนี้เฮอร์เนสไหลออกมาซากาเลียเบิร์นมาไม่ถึง แล้วจะโดนสวนกลับอยู่ที่เปเล่ เปเล่แทงออกมาที่คิลิยานเอ็มบัปเป้มีความเร็วจังหวะนี้โอ้โห ได้ปั่นโค้งๆนะทุกคนแต่มันยังโค้งไม่พอนะเมื่อกี้นะ โอ้โหเขา speed มาเร็วนะทุกคนแล้วเขากดปั่นไกลไปนิดนึงนะมันก็เลยจะเป็นแบบนั้นแหละทุกคนอาจจะยังไม่ชัวร์นะก็มาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเรานะไม่โดนยิงก่อนนะทุกคนแล้วจังหวะนี้ไหลออกมาที่กาบซ้ายโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงทุกคนผมก็เลยกดส่งไปเลยนะแต่จังหวะนี้ไปแล้วลูมินิเก้ไหลมาไม่ถึงรูนี่รูนี่อยู่ไหนไม่รู้ทุกคนแล้วสับก่อนเลยหูย เกือบได้ว่ะทุกคน ก็อย่างดีที่ผู้รักษาประตูสามารถเซฟไว้ได้นะลูกนี้นะโยฮันครับกดโคตรแรงนะทุกคน มาดูจังหวะนี้โยฮันครับเปิดมาพุ่งๆยัดๆมาเหมือนเดิมหูยเฮอร์เนสเกือบได้โขกเข้าไปนะทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวนะทุกคนแล้วจังหวะนี้ชมัยพรเปิดออกมาที่กาบขวาแล้วโขกไว้ได้แล้วฟานไดฟานไดทำไงออกมาที่ตรามไหลมาจังหวะนี้ติดเฮอร์เนสแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้อยู่ที่หมูบินสุกรโลกันปั่นหูย เกือบไปแล้วทุกคนเกือบได้นิ่มๆว่ะมาไม่เป็นไรทุกคนเราก็ยังได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ก็มาดูกันเลยว่าโยฮันครับเปิดสูตรพุ่งๆยัดๆเหมือนเดิมของเราแล้วจังหวะนี้โยฮันครับเปิดปุ้งๆมาไม่ได้โขกแต่สุกรโลกันโอ้โห โอ้โหรอซ้ำได้ดีมากๆนะทุกคนนะสำหรับเวนรูนี่นะทุกคนโอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคนได้มาหนึ่งประตูแล้วนะแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนนะทุกคนก็คือสกอร์โลกันเวนรูนี่ของเรานั่นเองนะทุกคนก็มาแล้วทุกคนลุ้นประตูที่สองโอ้โหรูนี่ทำไมมันวิ่งดีจังวะทุกคนแล้วจังหวะนี้ไปแล้วเอโต้ชิปมาที่ลูมิเก้พักหนึ่งทีแล้วยิงนิ่มนิ่มโอ้โห เม็ดสองมาอย่างเร็วทุกคนเห็นไหมทุกคนเวลาขึ้นเกมรุกนะมันเล่นโคตรง่ายเลยนะทุกคนผมแนะนำเลยนะถ้าใครที่ต่อบอลไม่เก่งก็สามารถเล่นแผนนี้ได้นะมันจะมีช่องว่างให้เราส่งอยู่แล้วนะถ้าเป็นหน้าสามตัวนะทุกคนก็ดูจังหวะนี้ไหลมาแล้วลูมิเก้ปาดออกมาที่เฮอร์เนสเบิ้ลมาสุกรโลกันพลิกพลิกแล้วไหลมาให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้ดับเบิลทันไม่ได้วะทุกคน แล้วยังไงเนต้าไหลมาที่ซากาเลียแล้วจังหวะนี้พลิกหนึ่งที่สองที่แล้วไหลมาที่หมูบินเบิ้ลมาแล้วจังหวะนี้ลูมิเก้ไหลมาที่นิ่มนิ่มโอ้โหเอโต้ซัดเข้าไปง่ายๆเลยทุกคนโอ้โหเม็ดที่สามตามมาแล้วนะจังหวะนี้ทุกคนได้มาสามประตูต่อศูนย์แล้วนะก็ถือว่ามาเร็วนะทุกคนมาดูกันต่อแล้วทุกคนนะว่าแผนนี้มันจะเล่นดีอีกขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าทุกคนดูแล้วจังหวะนี้เฮอร์เนสไหลออกมาที่โยนครับดูจังหวะนี้ช่องว่างของเรามีเยอะแล้วไหลออกมา one two จังหวะนี้กับลูนี่ไม่ถึงว่ะทุกคนโอ้โหโดนฟานได้เก็บได้อ่าจังหวะนี้ส้มหล่นแล้วสุกรโลกัน fake shot แล้วปั่นโอ้โห ไม่น่า fake shot เลยทุกคนโอ้โหนึกว่าเขาจะหลงนะเมื่อกี้นะเขายืนปักหลักเลยว่ะโอ้โหไม่ได้เลยนะลูนี่ของเราแล้วจังหวะนี้ไหลมาที่เฮอร์เนสอีกครั้งหนึ่งเบิ้ลมาหนึ่งสองเหมือนเดิมแล้วจังหวะนี้ลูนี่แทงออกมาที่ลูมินิเก้ใส่ซ้ายหูย เกือบได้เว้ยทุกคนผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้นะเมื่อกี้นะ โอ้โหชไมเคิลโคตรบินทุกคน
Lo que están haciendo.
ปกติมันหายแล้วนะทุกคนลูกแบบนี้นะแต่ว่าจังหวะนี้เปิดพุ่งๆมาโอ้โหเกือบได้โขกแล้วยังไงบอลออกข้างหรือเปล่าเรียบร้อยทุกคนเราก็ได้ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนกดดันต่อไปนะสำหรับแผนนี้ของเรา แล้วยังไงหาเพื่อนก่อนแล้วให้มาที่รูนี่โอ้โห ว่าจะโขกส่งให้นะทุกคนแต่มันพักก่อนว่ะก็เลยส่งแบบนั้นเลยนะเมื่อกี้นะ ถ้ามันยกเลิกส่งได้ก็น่าจะดีนะทุกคน มายังไงเปิดพุ่งๆมาแล้วจังหวะนี้ตุลามโขกไว้ได้เฮอร์เนสชิปออกมาแล้วสกวอตโลกันเบิ้ลไม้เพื่อนแล้วตอกส้นมาแทงออกมาโอ้โหติดฟานได้อีกแล้วทุกคนแล้วยังไงเวลาบอลมาตูลามติดเฮอร์เนสแล้วไหลออกมาแล้วหลอกไปหนึ่งทีไหลมาที่สุกรโลกันโอ้โห ติดอีกแล้วทุกคน ผมจะปั้นลูนี่นะแต่ว่ามันไม่ได้สักทีอยู่ทุกคนแล้วยังไงจังหวะนี้โดนสวนกลับเร็วแล้วตอกส้นมาแล้วจังหวะนี้เปเล่ไหลมาที่ลุยซัวเรสแทงมาที่ตุลามก็ล้ำหน้าไปนะทุกคนโอ้โหเกือบไปแล้วว่าเราล้ำโอ้โหล้ำเยอะเลยนะทุกคนเมื่อกี้นะก็อย่างดีนะที่นักเตะของเราเช็คลายล้ำหน้าดีนะทุกคนก็มาเตะทิ้งไปก่อนนะทุกคนมันจะหมดเวลาแล้วโขกไว้จังหวะนี้วีเอล่าตัดบอลได้ยังไงโคคิกไปมาลุยซัวเรสตอกส้นมาก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะทุกคนนะก็เจอกับใครก็ไม่รู้นะทุกคนในแรงนะก็มาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทีมของเขานะถือว่าโหดมากนะทุกคนก็มาเราก็จะเปลี่ยน เอ็ม เอฟ สองตัวก็เป็นสไตล์ hole player เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็มาก็ตั้ง anchoring ให้กองหน้าของเราใหม่นะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยมาดูต่อกันครึ่งเวลาหลังนะว่าเราจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าอยากให้สกอร์โลกันยิงว่ะทุกคนทุกคนจะได้รู้นะว่านักเตะอาจจะไม่ได้โหดสักเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถเล่นแผนนี้ได้นะแล้วจังหวะนี้โขกมา รูนี่พลิกเข้าในไม่ได้วะทุกคนแล้วจังหวะนี้จะโดนสวนแล้วไปแล้วครับเปเล่แทงออกมาที่หลุยส์ซัวเรสจี้มาจี้มาออกข้างแล้วปาดมาจังหวะนี้หูยผู้รักษาประตูของเรายังเซฟไว้ได้นะทุกคนนะผาที่นี่ช้าไปนิดนึงเราจะโดนสวนกลับแล้วครับจังหวะนี้ไหลออกมาก็ดักได้สบายแล้วเราก็สวนเหมือนกันดิทุกคนแล้วไหลออกมาช้าไปนิดนึงว่ะลูมินิเก้แล้วยังไงไหลออกมาที่เปดี้เบิ้ลเข้ากลางมา หนึ่ง สอง แล้วแทงมาจังหวะนี้เปเล่ป่านนิ่มนิ่มโอ้โห เสียเลยทุกคนลูกนี้ ง่ายๆเลยนะโดนเขาวันทูแล้วก็แทงหลุดเลยนะทุกคนก็มาแล้วทุกคนตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้วนะมาสุกวาโลกันของเรายังไม่ได้ยิงเลยนะทุกคนแล้วยังไงจังหวะนี้แทงออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังดักไว้ได้แล้วคืนมาที่เฮอร์เนสไหลออกมาเบิ้ลหนึ่งที่แล้วเอ็มบัปเป้ไหลออกมาที่สุกรโลกันจังหวะนี้แหละทุกคนป่านนิ่มนิ่มโอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคนหนึ่งประตูต่อสี่ สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะทุกคนนะโอ้โหสกอร์โลกันของเรายังวิ่งทำทางหาช่องได้ดีนะทุกคนก็มาดูกันต่อเลยเขาจะบุกเราคืนหรือเปล่านะทุกคนดูจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไหลออกมาที่เปดี้เปดี้คืนมาที่เอ็มบัปเป้ใส่หลอดม่วงหูช้าไปนิดนึงนะทุกคนโดนซากาเลียดำไปนะเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้โขกมาแล้วเฮอร์เนสยังตามเก็บได้อยู่หูไม่ทันแล้วยังไงคืนมาที่เปดี้เบิ้ลมาแล้ววันทูหนึ่งสองเอ็มบัปเป้ไหลมายังโดนดักอยู่คุกคิกไปมาหน้าประตูนะทุกคนนะจังหวะนี้เราต้องเคลียร์ออกไปก่อนแล้วว่ะแล้วยังไงชิปมาเข้ากลางมาที่พาเตนี่เบิ้ลออกมาแล้วเวนลูนี่เบิ้ลหนึ่งทียุ่
Es momento de serenarse
ช้าไปนิดนึง แล้วจะโดนสวนได้ไหมทุกคนดูเบิ้ลออกมาที่เอ็มบัปเป้อย่างติดซากาเลียอีกครั้งหนึ่งซากาเลียของเราก็เล่นดีอยู่นะทุกคนว่าไม่ได้นะดูจังหวะนี้เบิ้ลออกมาหืมส่งไม่ดีแล้วเราจะโดนสวนแล้วทุกคนดูจังหวะนี้ตอกส้นมาเอ็มบัปเป้พลิกเข้าในหรือเปล่าพลิกเข้าในจริงด้วย double touch แล้วจะยิง เรายังดักได้ดีแล้วเราจะสวนเลยสิครับแบบนี้ดูนี่โอ้โห ไม่เร็วพอว่ะทุกคนแต่เรายังได้อยู่นะติดเวียร่าอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงหลุยส์ซัวเรสเบิ้ลเข้ามาเบิ้ลออกมาไอ้เพื่อนยังคุกขีไปมากลางสนามนะทุกคนแล้วลองตักลองดูจังหวะนี้เวนดูนี่ไม่ถึงตอนนี้เกมเร็วมากเลยนะทุกคนนะผัดกันลุกผัดกันรับแล้วก็เสียบอลกลางสนามนะทุกคนแล้วยังไงดักได้อยู่แล้วเนต้าคืนมาตีอีกแล้วทุกคนดูจังหวะนี้แทงออกมาเราก็ยังดักได้เหมือนเดิมแล้วคืนมาเราต้องเล่นใจเย็นแล้วอ่ะทุกคน มาไหลมาที่พาที่นี่เบิ้ลออกมาเวนลูนี่ไหลมา
Debilidad defensiva, ¿eh?
ติดอีกแล้วอ่ะทุกคนแล้วยังไงยังได้อยู่ไปแล้วจังหวะนี้เฮอร์เนสเฮอร์เนสจี้ไปก่อนจี้ไปก่อนอย่าเพิ่งส่งแล้วไหลมาที่ลูนี่ไม่ถึงอีกแล้วแล้วจะโดนสวนกลับแล้วทุกคนดูเอ็มบัปเป้เบิ้ลมาที่เปเล่แล้วคืนมาเอ็มบัปเป้แทงมาก็อย่างดักได้สบายสบายอยู่นะทุกคนสำหรับซากาเลียเบิ้ลเข้ากลางมาที่ยาวไปนิดนึงแล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไหลมาหู ยังติดซากาเลียนะทุกคนยังดีนะที่ยังช่วยไปได้นะเมื่อกี้นะก็มาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้ขออีกหนึ่งลูกเถอะลูนี่บอกขออีกหนึ่งลูกเบิ้ลมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ชิปมาแล้วลูนี่ยังได้อยู่หลอกไปหนึ่งทีโอ้โหโคตรแข็งแกร่งแล้วเข้าสายนิ่มนิ่มโอ้โห สุกรโลกันของเราทุกคนโคตรโหดว่ะเห็นจังหวะพลิกไหมทุกคนบังฟานไดได้มิดเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหโอ้โหกดยอมแพ้เลยว่ะทุกคนก็เรียบร้อยนะทุกคนก็น่าจะยอมแพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองไปจัดตามแจกตามกันดูได้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ